สวัสดีครับ Channel ปอนรีวิวนะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปพิเศษกันนะครับ ก็สืบเนื่องจากการที่ตอนนี้ก็เป็นช่วงใกล้เทศกาล สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็จะมีแบรนด์นาฬิกาหลากหลายแบรนด์นะครับ ที่เอามาแบบทำส่วนลดกันซื้อได้แบบในราคาน่าสนใจมากๆนะครับ ดังนั้นคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นหัวข้อที่ว่าในงบประมาณเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตั้งแต่ต่ำกว่า หมื่น นะครับ สามหมื่น ห้าหมื่น ไปจนถึงใกล้ๆแสนเนี่ยนาฬิกาเรือนไหนเนี่ยจะน่าสนใจแล้วก็น่าซื้อบน Lazada บ้างนะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยผมก็จะนำเอานาฬิกามาแนะนำทั้งหมด สิบ เรือนนะครับ นี่นะครับลองดูนะครับในถาดนี้นะก็เป็นนาฬิกา สิบ เรือนที่ส่งตรงมาถึงผมเนี่ยจากร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายใน Lazada เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าทั้ง สิบ เรือนนี้เนี่ยจาก สิบ ร้านนี้นะครับก็เป็นร้านที่ทาง Lazada เนี่ยรับประกันแล้วก็แบบ confirm certify แล้วนะครับว่าถ้าใครซื้อของจากร้านเหล่านี้นะครับ สิบ ร้านในคลิปนี้เนี่ยก็จะได้ของแท้แน่นอนนะครับ อันนี้คือ Lazada ก็ยืนยันมาเองเลยนะครับ ดังนั้นก็น่าจะแบบพอเป็นไอเดียไกด์นะครับ แล้วก็น่าจะตอบคำถามให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบกำลังอยากจะซื้อนาฬิกาในช่วงนี้ได้นะครับ ว่าแบบซื้อร้านไหนดีนะครับ ยังไงก็ลองมาดู สิบ ร้านนี้ได้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็เป็นคนคัดเลือกมาเองเลยทั้ง สิบ เรือนนี้นะครับ ว่าผมอยากจะรีวิวตัวไหนอยากจะเอามาตัวไหนแนะนำให้เพื่อนๆให้ดูนะครับ ก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า สิบ เรือนนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ โดยที่มาเริ่มที่เรือนแรกนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็น Seiko ไฟว์ ในรหัส เอส เอ็น เค เค เจ็ด หนึ่ง เค วัน นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น Seiko ที่มาตรฐานมากๆนะครับ เป็น Seiko ตัวเริ่มต้นนะครับ ได้เครื่อง automatic แล้วก็ซื้อได้ง่ายมากๆด้วยนะครับ ใครที่แบบอยากจะซื้อนาฬิกา auto เป็นเรือนแรกๆนะครับ แล้วก็ยังไม่อยากลงทุนเยอะอ่ะ อยากจะลอง feeling ดูก่อนนะครับว่าการใช้งานมัน work ไหมนะครับ การใส่ใช้งานให้แบบโรเตอร์มันแกว่งๆทำงานไปแต่ละวัน แล้วก็การนั่งมองเครื่อง mechanical อะไรพวกนี้นะครับ เราอยากจะรู้ว่าไลฟ์สไตล์เรามันเหมาะสมกับเครื่องแบบนี้ไหมนะครับ ใช้งานจริงแล้วเป็นยังไงเนี่ย ผมว่านาฬิกาตระกูล Seiko ไฟว์ เนี่ยเป็นตัวที่แบบซื้อได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ โดยที่ตัวนี้เนี่ยหน้าตาก็จะมาแบบเป็นสีดำๆคุมโทนมาเรียบร้อยมากนะครับ สายก็เป็นสายเหล็กนะ ตัวเรือนก็ถือว่าขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ สามารถใส่กับชุดได้หลากหลายสไตล์มากนะครับ เรือนเนี่ยผมก็แนะนำเลยนะว่าจะแบบเป็น casual ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ไปทำงานนะครับ ชุดแบบเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยก็ได้นะ หรือแม้แต่จะแบบเป็นพวกสูทเต็มยศเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ เรียกว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ผมว่าเข้ากับชุดได้หลากหลายโอกาสสุดๆนะครับ อันนี้ก็เป็น Seiko ไฟว์ เรือนแรกเลยนะครับ รุ่นนี้ก็แนะนำเลยนะครับโดยที่เรือนนี้เนี่ยเป็นของร้านที่ชื่อว่า Timelines นะครับ โดยที่ร้าน Timelines เนี่ยก็จะเป็นร้านที่แบบเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Casio Seiko Citizen Alba นะครับ แล้วก็แบรนด์ Dogeni นะครับ ก็แน่นอนว่าเป็นของแท้นะครับ อันนี้ Lazada confirm มาเองนะครับ ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับ มีประกันศูนย์ด้วยนะครับ ราคาเต็มเนี่ย ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แต่ว่าราคาโปรโมชั่นเนี่ยจะอยู่ที่ สอง พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าราคาดีนะ แล้วก็มี voucher ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ส่วนลดสูงสุดจาก voucher เนี่ยสูงสุด ยี่สิบ บาทนะครับ ยังไงก็ลองไปดูกันได้ในเรือนแรกนี้นะครับ ถือว่าเป็นเรือนเริ่มต้นที่ราคาไม่ถึง สามพัน บาทด้วยนะครับ ราคาดีมากเลย ส่วนเรือนต่อมานะครับที่อยากแนะนำนะก็คือเป็นเรือน Seiko ไฟว์ Sport สีทองตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาทองที่มองเห็นแต่ไกลแล้วแบบโอ้โหมันอร่ามมาอลังการมากนะครับ ปกติผมอ่ะจะไม่ค่อยมีนาฬิกาสีทองล้วนๆแบบนี้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็มองว่าเอ้ย Seiko ไฟว์ Sport มันเป็นทองที่แบบมันเป็นทองแฟชั่นนะครับ คือแบบมันไม่ใช่ทองที่แบบเน้นความหรูหราเน้นความอลังการอะไรอ่ะ แต่ว่ามันเป็นทองแนว street นะครับ สังเกตได้เลยจากการที่ขอบ bezel เขาอ่ะ มันก็จะมีการเล่นเป็นดีไซน์แบบตัวเลขแบบเป็นแนวฮิปฮอปฮิปฮอปแนวแบบลุยๆแนวแบบเท่ๆหน่อยนะครับ ไม่ได้แบบมาแนวคลาสสิกจัดมากเหมือนนาฬิกาทองทั่วไปนะครับ แล้วก็ texture ต่างๆที่เขาใช้นะบนขอบ bezel เนี่ยมันยิ่งดูฮิปฮอปมากเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าทรง Seiko ไฟว์ Sport อ่ะมันเป็นทรงที่แบบลักมันสั้นนะ มันใส่ง่ายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นาฬิกานี่ดูเรือนใหญ่สะใจมากๆนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่ผมว่ามันก็ใส่แบบเอาสนุกสนุกได้นะครับ ส่วนเรื่องฟังก์ชันการทำงานเนี่ยมันก็เป็นมาตรฐานของ Seiko อยู่แล้วนะครับ เครื่องตระกูล สี่ อาร์ นะ ความแม่นยำเที่ยงตรงอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดขึ้นมาอีก step หนึ่งอ่ะจาก Seiko ไฟว์ รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เช่นการขึ้นลานด้วยมือนะ สามารถหมุนขึ้นลานด้วยมือได้แล้วนะครับ หลาย ๆ อย่างก็ทำออกมาได้ดีมากขึ้นเยอะเลยนะครับ โดยเรือนนี้เนี่ยเป็นของร้าน วี ไอ พี Time นะครับ ซึ่งร้าน วี ไอ พี Time เนี่ยหลายๆคนอาจจะคุ้นๆชื่อเดิมก็คือชื่อยูนาฬิกานะครับ ก็จำหน่ายนาฬิกามามากกว่า สามสิบ ปีแล้วนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายของทั้ง Seiko Orient Casio Luminox นะครับ แล้วก็มีหน้าร้านที่ Mega Plaza สะพานเหล็กด้วยนะครับ ชั้นหนึ่งข้างบันไดเลื่อนคู่นะครับ อันนี้ผมก็ไปเดินผ่านมาบ่อยๆเหมือนกันนะครับ เคยเห็นอยู่นะ ก็ลองไปดูกันได้นะครับ ส่วนราคาของเรือนนี้นะครับ ราคาป้ายเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคาโปรโมชั่นเนี่ยจะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าลดมาเยอะมากนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยจะมี voucher ด้วยนะครับ ส่วนลด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็จะมีแถม Travel Case ด้วยนะครับ หนึ่ง อันนะ ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตีสองของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ ก็คือแบบหลังเที่ยงคืนของคืนวันที่ สิบ นั่นแหละนะครับ ก็ใครจะซื้อเนี่ยอดใจรอกันเลยนะครับ ก็มีของแถมด้วยนะครับ เรือนนี้ก็จริงๆ น่าจะเหมาะกับพวกสาย street นะครับ อยากแต่งตัวแบบแนวชิลๆหน่อยนะครับกางเกงขาสั้นหรือว่าจ็อกเกอร์แนว street แนวแฟชั่นนะ ผมว่าเรือนนี้จะเหมาะมากๆเลยนะครับ ดูแบบสปอร์ตดีด้วยนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาแนะนำกันนะครับ ส่วนเรือนที่สามเนี่ยก็ข้ามมาในหลักที่เกินหมื่นกันบ้างนะครับ ก็เป็นตระกูล Orient Neo Classic Sport Automatic นั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น Limited ด้วยนะครับ ซึ่งผมมี Full Review ไปแล้วนะครับ ใครที่อยากจะดูก็ตามไปดูกันได้นะครับ โดยที่จริงๆตัวนี้มันจะออกมา สาม สีนะครับ แต่ตัวนี้เป็นสีที่น่าสนใจที่สุดเลย เพราะว่า marker เขาอ่ะมันจะเป็นแนว rainbow นะครับ คือแบบมันจะมีความแบบเล่นเป็นลุ้งๆไล่จากเฉดสีแดงไปส้มไปเหลืองนะครับ วนกลับมาฟ้านะครับ วนกลับมาม่วง แล้วก็แบบวนครบรอบเป็น marker สีสันสวยงามมากอ่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันอยู่บนตัวเรือน stainless steel สีดำนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องมองว่ามันเป็นนาฬิกาที่ มันเหมือนจะมีสีสันจัดจ้านนะ แต่มันก็ยังคุมโทนด้วยสีดำแบบ all black ได้แบบค่อนข้างจะเท่มากนะครับ หน้าปัดเนี่ยคือดูมี detail สุดๆนะ หมุนไปหมุนมานี่คือเห็นความประกายสวยงามมากๆนะครับ ซึ่งลักษณะทรงเคสเขาเนี่ยมันก็เป็นทรงแบบอ้วนๆ เป็นสไตล์ cushion ด้วยนะครับ เป็นสไตล์หมอนน่ะ ดังนั้นมันก็ใส่ง่ายนะ เพราะว่าตัว lug อ่ะมันจะไม่ได้ยื่นอะไรออกมามากนะครับ มันก็จะเกาะข้อมือได้ดี โดยที่ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นของร้านคลังนาฬิกา ซึ่งร้านคลังนาฬิกาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นร้านนาฬิกาเจ้าใหญ่ของขอนแก่นเลยนะครับ แล้วก็มีสินค้าเนี่ยขายตั้งแต่พวก Casio Alba Citizen Orient Seiko เนี่ยก็มีหลายยี่ห้อเลยนะครับ ราคาค่อนข้างจะดีเลยด้วย โดยที่ตัวนี้เนี่ยราคาปกติจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าราคาโปรโมชั่นเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสี่ บาทนะ อันนี้เป็นราคาโปรเลยนะครับ แล้วก็ทางร้านเนี่ยจะมี voucher ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทให้ใช้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัว voucher เนี่ยจะใช้กับแบรนด์ Orient ไม่ได้นะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับ อันนี้ของร้านคลังนาฬิกานั่นเองนะครับ ส่วนตัวที่สี่นะครับยังอยู่ในช่วงงบประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทอยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้กระแสซามูไรมาแรงมากนะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะว่า Seiko เนี่ยไม่ได้มีแค่ซามูไรจิมเบนะที่แบบฮิตๆแล้วก็สวยนะครับ ตัวเก่าๆตัวก่อนหน้านี้นะครับที่ออกมาพักหนึ่งอ่ะอย่างตัว Seiko Prospex PADI เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากนะ อันนี้ผมเลือกมาให้ดูเองกับมือเลยนะครับว่าเรือนนี้มันน่าเอามาใช้งานมากนะครับ เพราะว่าคู่สีเขาเนี่ยมันจะมาในสไตล์แบบเป๊ปซี่นะครับ เป็นแบบ two-tone น้ำเงินแดงนะครับ แล้วก็หน้าปัดเนี่ยจะเป็นเกลียวคลื่นแบบอย่างที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ซึ่งหน้าปัดสไตล์แบบนี้มันก็สามารถใส่ใช้งานได้แบบหลากหลายโอกาสมากนะครับ ไม่ว่าจะแบบไปเที่ยวไปลุยนะครับ เป็น casual ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแบบไปทำงานแบบค่อนข้างจะจริงจังหน่อยผมว่ายังพอได้เลย ด้วย look and feel ที่แบบมันเป็นสายเหล็กนะครับ แล้วก็ลักษณะของซามูไรเนี่ยมันจะเป็นนาฬิกาที่ทรงมันดูญี่ปุ่นมากนะ เหลี่ยมสันต่างๆนานานะครับ เขาบอกว่าถอดแบบมาจากวัฒนธรรมกลิ่นอายของชุดเกราะซามูไรเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ผมชอบที่สุดเลยของ Seiko เลยก็ว่าได้นะครับตระกูลซามูไรนี้นะ แล้วก็สี PADI เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสีหนึ่งที่แบบเหมือนเป็นตัวละครลับอะที่แบบจริงๆมันสวยมากนะ แต่หลายคนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วว่ามีนะครับ ยังไงก็ลองตามไปดูกันได้เลยนะครับ เรือนนี้ยังไงผมแนะนำเลยเป็นซามูไรที่สวยมากๆนะครับ โดยที่เรือนนี้เนี่ยเป็นของร้าน twelve twenty-four Hours นะครับ หรือว่าจะเขียนว่า สิบสองทับยี่สิบสี่ เอช อาร์ นะครับ ก็เป็นร้านที่แบบขายหลากหลายยี่ห้อมากนะครับ ตั้งแต่ Casio Alba Citizen Seiko เลยนะครับ แล้วก็มีแบรนด์ Cat ด้วยนะ ซี เอ ที นะครับ แล้วก็ Reebok ด้วย เป็นนาฬิกาที่หน้าตาก็มีความ unique เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีส่วนลดอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ยังไงลองไปดูกันได้ร้านนี้นะครับ มีเรือนอื่นให้เลือกด้วย โดยที่ตัวนี้เนี่ยราคาป้ายมันก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ แต่ว่า Seiko เนี่ยปกติก็จะมีส่วนลดประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะครับ อย่างเรือนนี้เนี่ยราคาโปรโมชั่นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมี voucher นะครับลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดได้ เจ็ดสิบห้า บาทให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ตามไปกดกันได้นะ เรือนนี้น่าใช้มากๆเลยนะครับ ส่วนตัวต่อมาในงบประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะ เป็นเรือนที่ผมยังไม่เคยรีวิวนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยไปจับตัวจริงมาหลายครั้งละ ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันเป็น Seiko ที่ มันดูสมส่วนแล้วก็มันดูแบบ balance มากๆนะครับ คือมันเป็นเรือนที่มันเป็นเครื่องโซล่านะครับ ไม่ได้เป็นเครื่อง auto นะ ดังนั้นเนี่ยในการใช้งานมันก็จะแบบใช้การชาร์จแสงอาทิตย์นะครับ แต่ว่ามันเป็นหน้าปัดที่มันเนียนมากเลยอ่ะ คือเราจะดูไม่ออกเลยว่าไอ้หน้าปัดดำๆตรงเนี้ยมันเป็นแผงที่เอาไว้ชาร์จพลังงานนะครับ แล้วก็สังเกตดูนะพวกขอบ bezel นะครับ มันจะมีความเรียบ มีการเล่น texture มาสวยนะครับ สีสันก็จะเป็นคู่สีเป๊ปซี่นะ สีแบบเนี้ยมันใส่กับชุดอะไรอย่างเงี้ยได้หลากหลายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องความ balance ทั้ง marker นะครับ ขนาดของ bezel insert นะครับ ขนาดของหน้าปัดด้านในวงกลมนะครับ ผมว่ามันดูลงตัวมากๆเลยเรือนนี้รูปทรงของตัวเคสนะครับ เหลี่ยมมุมต่างๆอะไรเงี้ย ถ้าในงบประมาณนี้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าแบบมันต้องเป็นเครื่อง mechanical นะครับ ผมว่าอันเนี้ยคือเป็นนาฬิกาที่ตอบโจทย์ในการใช้งานมากๆนะครับ หน้าตาดีสุดๆ แบบทรงเคสสายทุกอย่างมาลงตัวมากๆนะครับ ซึ่งตัว Prospex Solar เนี่ยหน้าตาก็จะมาแนว Samurai PADI เมื่อกี้นะครับ ก็จะเข้ากับชุดแบบ casual มากๆนะครับ จะใส่ชุดแบบชิลๆหน่อยเสื้อยืดกางเกงยีนเสื้อยืดกางเกงขาสั้นอย่างเงี้ยผมว่าเข้ากันเหมาะแน่นอนนะครับ โดยที่เรือนนี้เนี่ยก็เป็นของร้าน Time and Time ซึ่งเขาก็เป็นตัวแทนจำหน่าย Seiko ประเทศไทยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงขายพวก Casio G-Shock Alba ด้วยนะครับ ซึ่งร้านเขาก็มีหน้าร้านอยู่ที่ทางภาคเหนือนะครับ ก็เปิดมามากกว่า สี่สิบ ปีแล้วด้วยนะครับ เปิดมานานมากเลยนะ แล้วก็มี Seiko รุ่นพิเศษต่างๆนานาเนี่ยเข้ามาอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ยังไงก็ลองตามไปดูกันได้นะครับ โดยที่เรือนนี้เนี่ยราคาป้ายนะ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ แต่ว่าราคาโปรโมชั่นเนี่ยจะเหลือที่ประมาณ หมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคาแบบค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็จะมี voucher discount ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อันนี้ก็ลองตามไปดูกันได้นะ รุ่นนี้แบบสวยเลยอะขอบ bezel นี่คือทำมาดีมากเลยนะครับ ดีกว่าเรือนแบบราคาหลายหมื่นที่ผมจับอีกนะครับ สวยมากเลย ต่อไปในเรือนที่หกนะครับ ก็เป็นตระกูลของ Prospex Monster กันบ้างนะครับ จริงๆ นาฬิกาตระกูล Monster เนี่ยก็เป็นซีรีส์หนึ่งที่คนชื่นชอบกันเยอะนะครับ แล้วก็มีนักสะสมเนี่ยตามเก็บอยู่หลายรุ่นเหมือนกันนะครับ โดยที่ตัวนี้เนี่ยผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ มันเป็นรุ่น Monster Antarctica นะครับ เป็นรุ่นเพนกวินนะครับ หน้าปัดเขาอ่ะมันก็จะมีลายแบบเป็นเหมือนลายเท้าเพนกวินนะครับ เดินอยู่บนเกล็ดน้ำแข็งนะครับ เราจะจินตนาการว่าหน้าปัดมันจะเหมือนผิวน้ำแข็งเรียบๆนะครับ แล้วก็แบบมี texture ดูสวยงามมากเลยนะครับ ซึ่งสีเนี่ยมันตัดกับสีเงินสี stainless steel ได้ดีมากๆนะ อันเนี้ยเป็นรุ่นที่ภาพรวมคุมโทนออกมาได้ดีสุดๆนะครับ แล้วก็ Monster เนี่ยมันเป็นเคสที่แบบมันใส่ง่ายมากนะครับ เพื่อนๆเห็นทรงมันใหญ่แบบนี้นะ แต่ว่าพอขึ้นข้อจริงๆอ่ะมันแบบกระชับข้อมือได้ดีสุดๆนะครับ เพื่อนๆลองไปดูรีวิวย้อนหลังผมได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยข้อมือเล็กมากนะ ผมใส่เรือนนี้แล้วแบบผมอึ้งไปเลยอะว่าแบบเฮ้ยมันดีได้ขนาดนี้เลยเหรอนะครับ แล้วก็ texture หน้าปัดเรือนนี้ต้องบอกว่าไม่น้อยหน้า Grand Seiko เลยนะ ทำมาได้ดีมากนะครับ มีความละเอียด มีความแบบสื่อสารถึงพวกน้ำแข็งขั้วโลกได้ดีสุดๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่น่าจะใส่ได้กับแบบ ทุกชุดทุกสไตล์เลยนะครับ ผมว่าแบบใส่ไปทำงานได้ไม่เขินเลยนะครับ ใส่ไปเรียนได้หรือว่าใส่กับชุด private ชิลๆ casual เนี่ยได้สบายๆเลยนะครับ โดยที่นาฬิการุ่นนี้เนี่ยก็เป็นของร้านนาทีทองนะครับ ซึ่งเป็นร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่าย Seiko Alba Citizen Luminox Rado Mido นะครับ แล้วก็แบรนด์อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ก็ลองไปดูในร้านได้นะครับ มีพวกตัว limited ให้ดูด้วยนะครับ ซึ่งหน้าร้านเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งที่กรุงเทพแล้วก็จังหวัดกาญจนบุรีเลยนะครับ ก็ตามไปดูกันได้นะ ส่วนราคาของเรือนนี้เนี่ยราคาเต็มมันอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ แต่ว่าราคาโปรจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย นะครับ ราคา สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็จะมี voucher discount อีก สามสิบห้า บาทให้ด้วยนะครับ ใครที่กำลังตามหา Monster เท่ๆสักเรือนหนึ่งอ่ะผมว่าอันเนี้ยตัวแนะนำเลยนะครับ ต้องมีเลยติดบ้านนะครับ ตัวนี้นะลายน่ารักมากๆนะครับ เป็นแบบรอยเท้าเพนกวิน ส่วนตัวที่เจ็ดนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นคราวพี่ใหญ่แล้วบ้างนะครับ อันเนี้ยเริ่มจะเข้ามาสู่ช่วงนาฬิการาคา สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น แล้วนะครับ ก็คือตัว King Sumo ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็ King Sumo เนี่ยมันเป็นซูโม่ใน gen ที่สี่ละนะครับ มีการปรับปรุงมาหลายอย่างมากๆละ ซึ่งแรงบันดาลใจของเขาเนี่ยก็จะมาจากแบบพวกนักซูโม่ของญี่ปุ่นนะครับ ด้วยตัวเคสที่แบบบึกบึนนะครับ แล้วก็รูปทรงนาฬิกาที่แบบถ้ามองจากด้านบนเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนลานประลองซูโม่นะครับ โดยที่ตัวนี้เนี่ยสาเหตุที่มันมีคำว่า King นะครับ ก็เพราะว่าเขามีการเติม detail หลายอย่างอะที่แบบทำให้มันเทพขึ้นนะ อย่างเช่นตัวขอบ bezel เนี่ยมันก็จะเป็นขอบแบบเซรามิกแล้วนะครับ แล้วก็หน้าปัดเนี่ยจะมีการเล่นลายเป็นทะเลนะครับ เป็นคลื่น wave สวยงามมากนะครับ รูปทรงภาพรวมยังดูเหมือนเดิมอยู่ แต่ว่าตัวสายเนี่ยปรับปรุงดีขึ้นแบบมากๆเลยนะครับ คือแบบมากๆสุดๆเลยอะ่ะ เป็นสายที่ผมว่าเขาทำมาได้ดีแบบไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ ซึ่งทำให้นาฬิกามันดูแพงขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ คือแบบใครที่ลังเลที่ผ่านมาเนี่ยว่าแบบจะซื้อซูโม่ดีไหมนะครับ ผมว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำมาเพื่อแบบจบความคิดเราอะนะครับว่าแบบเออซื้อไปเถอะนะครับ ยังไงมันถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องมีซูโม่สักเรือนหนึ่งนะครับ ซึ่งซูโม่มันเป็นเรือนที่แบบจริงๆมันใหญ่นะ แต่ว่ามันใส่ได้ง่ายมากนะครับ คนข้อมือเล็กแบบผมยังใส่ได้เลยนะครับ ถือว่าแบบไม่น่าเชื่อเลยอะแต่ก็เป็นไปแล้วนะครับ ซึ่งนาฬิกา King Sumo เนี่ยผมว่ามันเข้ากับชุดได้หลากหลายมากนะ จะใส่กับสูทจริงจังเลยก็ยังได้นะครับ หรือว่าจะแบบเป็น casual ก็ได้นะ ผมว่าแบบเขาทำออกมาได้ค่อนข้างจะเข้ากับหลายโอกาสมากๆเลยนะครับ โดยที่นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยก็เป็นของร้าน Winner Time นะครับ ก็เป็นร้านที่หลายๆคนอาจจะเคยเคยเห็นกันอยู่นะครับ เพราะว่าเขามีหน้าร้านเนี่ยตรงสยามเลยนะครับ ซึ่งร้านก็จะมีตั้งแต่ Casio Alba Citizen Seiko นะครับ ก็ราคาดีมีส่วนลดกันอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีพวกรุ่น limited รุ่นใหม่อะไรพวกนี้นะครับที่ Seiko เขาชอบออกเนี่ยก็จะเข้าที่ร้านนี้ด้วยนะครับ มี flash sale ด้วยอะไรแบบนี้นะ ยังไงก็ลองไปตามดูในร้านเขาได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาเต็มนะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคาป้ายก็เปิดมาแบบสูงประมาณหนึ่งนะ แต่ว่าราคาโปรโมชั่นเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นกับห้าร้อย บาทนะครับ โอ้โห ลดลงมานี่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี voucher discount ให้ด้วยนะครับ หนึ่งร้อยห้า ห้าสิบ บาท แต่ว่าต้องซื้อขั้นต่ำเนี่ย ห้าพัน ขึ้นไปนะครับ แต่ยังไงเกินอยู่แล้วแหละนะครับ นาฬิกาพวกนี้ยังไงได้ใช้ voucher แน่ๆนะครับ ก็ลองตามไปดูกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแนะนำเลยว่ามันต้องมีแล้วนะครับ ตัวซูโม่ตัวนี้นะ ส่วนเรือนต่อไปนะครับ ก็ได้แก่ Mido Ocean Star จี เอ็ม ที นั่นเองนะครับก็เป็นรุ่นพิเศษนะครับที่ทำออกมาเนี่ยโดยมีพรีเซนเตอร์เป็นคิมซูฮยอนนะครับซึ่งผมก็ได้ทำคลิปแบบไปเปิดตรงเปิดตัวอะไรแบบเรียบร้อยแล้วนะครับที่เกาหลีเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยความพิเศษของเขาเนี่ยก็คือหน้าตาที่แบบมันจะเป็นการเล่นสี two-tone น้ำเงินแดงที่แบบมันเท่มากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งสายเหล็กแล้วก็สายผ้าให้มาด้วยนะซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากจะดู detail รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็ตามไปดูในคลิปผมได้เลยนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าคู่สีมันแบบเป็นสีที่มันสวยนะครับมันโดดเด่นมันข้อมือมากนะแล้วก็ฟังก์ชัน จี เอ็ม ที มันเป็นฟังก์ชันที่แบบผมว่ามันใช้งานได้จริงอ่ะมากกว่าฟังก์ชันดำน้ำอีกนะครับแต่ว่าเรือนนี้มันก็มีมาให้ทั้งสองฟังก์ชันเลยนะครับจะดูเวลา time zone ต่างประเทศก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาแบบไปลุยน้ำดำน้ำจริงจังก็ได้นะครับเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างจะ multifunction เลยนะคืออย่างเวลาผมไปต่างประเทศอ่ะผมก็จะเน้นใช้งานพวกนาฬิกาพวกนี้บ่อยหน่อยนะครับพวกนาฬิกาที่มันดู time zone ได้หลากหลายเนี่ยมันก็จะสามารถใช้งานจริงได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็ลักษณะสายแบบนี้มันก็แต่งตัวกับสไตล์ casual ก็ได้นะครับเป็นชุดลำลองลำลองหน่อยอ่ะผมว่าจะเหมาะเลยหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะปรับลุคให้มันจริงจังขึ้นนะครับใส่สูทไปทำงานอย่างเงี้ยก็ปรับไปใช้สายเหล็กก็ได้นะครับมันก็จะเข้ากับ look and feel พวกนั้นได้ดีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ปรับได้หลายแบบมากๆเลยนะครับโดยที่นาฬิกาเรือนนี้นะครับเป็นของร้านตลาดนาฬิกานะครับซึ่งก็เป็นร้านเจ้าใหญ่ของขอนแก่นเลยนะครับแล้วก็มีขายตั้งแต่พวก Casio Alba Citizen Orient Seiko Tissot Mido Rado เนี่ยมีหมดเลยนะแล้วก็มีสินค้าเนี่ย flash sale มาเรื่อยๆเลยนะครับก็ไปตามดูตามเช็คบ่อยๆได้นะครับแล้วก็พวกรุ่น limited รุ่นหายากอะไรพวกนี้ก็เข้าที่ร้านนี้ด้วยเป็นประจำนะครับยังไงก็ลองตามไปดูกันได้ที่ตลาดนาฬิกานะครับโดยที่เรือนนี้เนี่ยราคาป้ายนะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท แต่ว่าราคาโปรโมชั่นเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็จะมี flash sale ด้วยนะครับช่วงเวลาเที่ยงคืนจนถึงตีสองของแบบวันที่สิบเอ็ดนะครับตอนที่เข้าวันเลยนะครับก็จะเหลือ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็จะมี voucher นะครับเป็นส่วนลด ห้าร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเกิดซื้อขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเป็นต้นไปนะครับยังไงก็ลองไปซื้อกันได้นะผมว่าราคาแบบกำลังดีเลยลดไปลดมานี่คือแบบราคาโอเคมากนะครับอันนี้ก็เข้าสู่เรือนที่แปดแล้วนะครับต่อไปเรือนที่เก้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรือนที่ผมเนี่ยอยากจะลองจับลองเอามา preview ให้ดูตั้งหลายรอบแล้วนะครับนั่นก็คือ Rado Diastar นั่นเองนะครับโดยที่ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่แบบเป็น สิบเอ็ด พลอยสายทองนะครับก็คือแบบเป็นรุ่นคลาสสิกจัดๆเลยนะครับเชื่อเลยว่าหลายๆคนต้องเคยเห็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่เราหลายๆคนใส่นะครับก็จะเป็นรุ่นแบบยอดฮิตเลยอ่ะดังนั้นเรือนเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดเพื่อนๆแบบอยากจะซื้อของขวัญให้กับผู้ใหญ่นะครับหรือว่าอยากจะลองความคลาสสิกของ Rado อ่ะที่แบบมันเป็นนาฬิกาที่ต้องบอกเลยว่ามันน้อยครั้งมากที่แบบมันจะมีนาฬิกาที่มัน iconic มากๆขนาดมองไกลๆ สิบถึงยี่สิบ เมตรก็รู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับเรือนนี้มันคือแบบนั้นเลยนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่เป็นตำนานนะครับจะซื้อให้เป็นของขวัญผู้ใหญ่นี่คือรับรองมีกรี๊ดสลบแน่นอนนะครับคือถูกอกถูกใจชัวร์ๆนะหรือว่าจะใส่เองก็ลองดูได้นะครับจริงๆมันก็จะมีให้เลือกหลายสีเหมือนกันนะครับแต่มันก็ดังที่สุดก็สีทองนี่แหละนะครับเป็นรุ่นที่ยังไงมองแล้วก็ มันคือ Diastar นะครับยังไงมันไม่มีอะไรมาแทนที่ตัวนี้ได้เลยจริงๆนะครับซึ่งกระจกของ Diastar มันเป็นอะไรที่เท่มากนะถ้าเกิดใครยังไม่เคยเห็นของจริงนะครับมันจะเป็นแบบเส้นแนวตั้งอ่ะเป็นริ้ววิ่งลงไปนะครับคือแบบมันเจ๋งมากอ่ะมันเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบผมไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยนะครับกระจกแบบนี้นะถือว่ามีเอกลักษณ์สุดๆนะครับโดยที่เรือนนี้เนี่ยก็จะเป็นของร้าน ซี ที ดับเบิลยู Time นะครับซึ่งร้านเขาก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Seiko Casio Alba G-Shock Guess Rado Mido นะครับแล้วก็แบรนด์ชั้นนำอื่นๆมากมายนะครับยังไงก็ลองตามไปดูในร้านเขาได้นะครับราคาป้ายของเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสามร้อย บาทนะครับโดยที่ราคาโปรโมชั่นเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับแล้วก็จะมี voucher ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาทนะครับเมื่อซื้อขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทให้ด้วยนะครับยังไงใครที่กำลังตามหาเรือนนี้อยู่นะครับก็รอซื้อได้เลยนะครับเป็นเรือนในตำนานเรือนหนึ่งเลยที่แบบ มองทีไรก็มันระยิบระยับมันช่างจ้าซะเหลือเกินนะครับก็ลองดูนะครับส่วนเรือนสุดท้ายนะครับจะอยู่ในช่วงราคาประมาณ ห้าหมื่น บาทถึงแสนหนึ่งนะครับก็เป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ไม่ว่าใครจะถามผมสักกี่ครั้งนะครับในช่วงงบประมาณขนาดนี้นะผมก็จะแนะนำเรือนนี้เป็นประจำเลยนะครับนั่นก็คือ Longines Hydro Conquest นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น Two Tone นะครับก็จะเป็นสีสันที่มันจะดูมีเอกลักษณ์แล้วก็ดูเด่นขึ้นมามากกว่ารุ่นสีเรียบซะหน่อยนะครับคือจริงๆรุ่นสีเรียบปกติมันก็ดูสปอร์ตนะครับแต่พอรุ่นเป็น Two Tone เนี่ยมันก็จะดูมีความหรูหรามากขึ้นนะ feeling ผมเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันเหมือนแบบมีระดับขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับคือถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าสีล้วนมันดูจืดเกินไปไอ้ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเป็นการเติมสีเข้าไปที่มันก็ดูสวยดีนะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่แบบอยากได้สีเยอะๆหน่อยก็ลองเลือกเป็นสายเหล็กแบบนี้นะครับสีสันมันจะมาเต็มมากเลยสี rose gold จะเด่นขึ้นมาเยอะมากแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะแบบมีสีมาแจมนิดนึงแต่ยังไม่อยากให้เวอร์เกินไปลองเลือกเป็นสายยางก็ได้นะครับมันก็จะ drop shade ลงนะอย่างเรือนนี้ผมก็ชอบด้วยตรงที่เขาเลือกสีมาแบบเป็น rose gold นะคือถ้าเกิดมันเป็นดำกับ yellow gold เนี่ยมันจะเริ่มมีอายุละนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น rose gold เนี่ยกลิ่นอายมันจะดูแบบมีความผู้ดีผู้ดีดู soft ๆหน่อยนะครับทำให้เราสามารถใส่กับพวกสูทเต็มยศได้แบบง่ายมากขึ้นด้วยนะครับคือ Hydro Conquest เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งเรือนที่จริงๆมันแบบใส่ได้กับทุกแนวเลยนะไม่ว่าจะแต่งกายแบบไหนนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ซื้อไปก็เรียกว่าจะมีนาฬิกาอีกหนึ่งเรือนที่แบบมันค่อนข้างจะเป็น everyday watch ได้เลยนะครับสำหรับ Hydro Conquest นะครับโดยที่นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยก็เป็นของร้านถาวร Watch นะครับก็จะมีหน้าร้านอยู่ที่มาบุญครองนะครับย่านสยามเลยแล้วก็เด่นๆเลยเนี่ยร้านเนี่ยจะเป็นร้านตัวแทนจำหน่าย Longines นะครับเพียงแค่ไม่กี่ร้านเท่านั้นนะครับที่แบบมีในประเทศไทยนะรวมไปถึงยี่ห้ออื่นด้วยนะครับเช่น Rado Tissot Mido Hamilton Orient นะครับก็ใครที่อยากได้ Longines เนี่ยก็ลองมาดูร้านนี้เป็นพิเศษได้เลยนะครับแล้วก็มีส่วนลงส่วนลดอะไรเงี้ยก็ตามมาตรฐานกันไปนะครับลองไปเช็คกันดูได้นะโดยที่เรือนนี้นะครับราคาป้ายเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ราคาโปรโมชั่นเนี่ยจะเหลือที่ หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทแล้วก็จะมี voucher ให้ด้วยนะครับส่วนลดประมาณ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แตกต่างกันไปตามรุ่นตาม tier นะครับแล้วก็ voucher ตัวนี้จะใช้กับ Longines ไม่ได้นะก็สามารถใช้กับแบรนด์อื่นได้ก็ลองตามไปดูในร้านเขาได้นะครับว่ามีตัวไหนให้เลือกซื้อบ้างนะครับก็แนะนำเลยนะตัวนี้ใครที่กำลังมองหานาฬิกางบประมาณ ห้าหมื่น ถึงแสนหนึ่งเนี่ยยังไง Hydro Conquest นี่คือ ยืนหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวที่ผมแนะนำตลอดเลยนะครับอ่ะจบไปแล้วนะครับกับทั้งหมด สิบ เรือนในช่วงงบประมาณตั้งแต่ต่ำแสนเป็นต้นไปนะครับ ไล่ตั้งแต่ต่ำหมื่นต่ำสามหมื่นต่ำห้าหมื่นไปจนถึงต่ำแสนนะครับ ก็สามารถตามไปซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายอย่างที่ผมพูดไปนะครับ คือคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่ทาง Lazada เนี่ยเขามีการส่งข้อมูลมานะครับ อย่างเป็นทางการเลยว่าร้านทั้งหมดเนี่ยที่ผมได้นาฬิกามาเนี่ยก็เป็นร้านที่แบบ Lazada เขา confirm แล้วนะครับ อันนี้ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ดังนั้นใครที่แบบเคยมีปัญหาแล้วก็ชอบถามผมบ่อยๆนะครับว่าเอ๊ะพี่ปอนจะซื้อร้านไหนดีได้ของแท้นะครับ ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่กำลังมองหานาฬิกายี่ห้อเหล่านี้อยู่อ่ะ ตอนนี้เรียกว่าผมเหมือนแบบมาชี้ช่องให้ละนะครับว่า สิบ ร้านเนี้ยยังไง Lazada เขาก็ confirm อย่างเป็นทางการจริงจังแล้วอะว่ามันได้ของแท้ชัวร์ๆนะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปที่แถบค้นหานะครับแล้วก็ search คำว่า Premium Watch นะครับในแอปเนี่ยมันก็จะเจอหน้าที่รวบรวมนาฬิกาพรีเมียมของแท้พร้อมส่วนลดอีกเยอะเลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อได้ในช่องทางนี้ได้เหมือนกันเลยนะครับ ก็ตามไปซื้อตามไปดูกันได้เลยตามสะดวกนะครับ โดยที่ในแคมเปญ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้ของ Lazada นะครับ นอกจากราคาพวกนี้แล้วนะ ยังมีรายละเอียดอื่นๆที่แบบผมว่าน่าสนใจมากนะครับ ก็วันนี้วันเดียวเลยนะครับ สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด นะ จะมีส่วนลดอีก หก ต่อด้วยนะครับต่อที่หนึ่งเนี่ยจะมีคูปองจาก Lazada นะครับลดสูงสุดเนี่ย สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ต่อที่สองเนี่ยจะมีคูปองส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ห้าสิบ บาท ต่อที่สามเนี่ยก็จะเป็นดีลต่างๆนานานะครับที่ทางร้านเนี่ยเขามีการลดราคากันไปนะครับลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือแบบลดเยอะจริงนะ แล้วก็ต่อที่สี่นะครับจะมี Lazada Bonus นะครับที่แบบให้เราเก็บโบนัสอะลด สี่สิบ บาท เมื่อซื้อครบทุกๆ ห้าร้อย ด้วยนะครับ หลายๆคนก็น่าจะคุ้นๆกันนะที่แบบเรามานั่งกดกันนะครับต่อที่ห้าก็จะมีคูปองจากร้านค้านะครับอีกแบบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทด้วยนะครับก็เป็นเลข หนึ่ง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  นะครับก็ตามแคมเปญเขาเลย แล้วก็ต่อที่หกนะครับก็จะมีโค้ดส่วนลดจาก partner พวกบัตรเครดิตต่างๆนานาบัตรนั่นบัตรนี่แบรนด์ต่างๆนานาสถาบันต่างๆนะครับอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหกต่อที่นอกจากราคาที่เราเห็นแล้วปั๊บเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆใช้พวกนั้นดีๆอ่ะมันก็จะถูกลงไปอีกนะครับเรียกว่าเป็นเทศกาลที่ปกติผมนะเวลามีเทศกาลเหล่านี้นะผมก็จะตั้งหน้าตั้งตารอเลยจะ add to cart ไว้นะครับแนะนำเลยเพื่อนๆดูคลิปนี้ปั๊บเนี่ยไป add to cart เรือนที่ต้องการไว้ก่อน แล้วพอมันถึงแบบเที่ยงคืนอ่ะของคืนวันที่สิบนะครับให้เพื่อนๆรีบกดให้โดยเร็วนะครับเพราะว่าโดยส่วนมากนะไอ้เรือนที่แบบรีวิวรีวิวกันแล้วก็เรือนที่แบบผมมาเปิดให้ดูเนี่ยมันจะอยู่ไม่นานนะโดยปกติแล้วนะครับเผลอๆเนี่ยมันจะหมดก่อนถึงเทศกาลด้วยนะครับยังไงก็รีบไป add to cart กันไว้กดหัวใจกด save กันไว้นะครับแล้วก็พอเลยเที่ยงคืนปั๊บระฆังลั่งเป้งเนี่ยก็รีบกดรีบใส่ voucher ให้ได้โดยไวนะครับก็จะได้ไม่พลาดเรือนที่เราต้องการนั่นเองนะครับยังไงก็ขอให้สนุกกับเทศกาล สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด นี้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ็บหนักทุกรอบอยู่แล้วนะครับคือซื้อแบบแต่ละทีนึงเป็นหลักหลายๆหมื่นถึงแบบเผลอๆหลักแสนก็มีนะครับในบางรอบนะยังไงก็มารอดูกันว่าผมจะโดนอะไรบ้างนะครับแล้วก็ผมก็จะรอดูเพื่อนๆเหมือนกันว่าเพื่อนๆเนี่ยจะโดนอะไรกันบ้างนะครับยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ